ฮัลโหล
วันนี้เรามาใส่บาตรกันที่ทิ้นหังนะคะ
ค่ะนี่หนูแหวนดูแหวนหนูสิคะซื้อมาจากเมืองไทยสวยไหมคะ
อุ้ย เออสวยค่ะ สวยค่ะ นี่ค่ะตอนนี้ญาติโยมส่วนตอนนี้คุณพระคุณเจ้ารอละสามองค์ นี่คุณแม่เขาก็มาขายของทำบุญใส่บาตรนะคะฮัลโหลหน่อย
ป้าฮัลโหล
<laughs> นี่ค่ะของข้าว
จะขายก็บอกนะจะได้เปิดหน้าเปิดตา
ฮะ ไม่หนูอัดวิดีโอเลยค่ะ นี่ค่ะ
เนี่ย
คุณแม่ติ๋มพี่จอยแม่ลีนเออ say hello กัน
มีแต่ฮัลโหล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 มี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 แต่รูปร่างน่ารักน่ารักทุกคนนะจ๊ะอย่าลืม
วันนี้ญาติโยมเยอะอยู่นะคะนี่ เห็นไหม
เอาไล่สดไล่สดฮัลโหลแหว
นี่ค่ะนี่ค่ะ อ่านี่คุณพระคุณเจ้ายังขาดอีกสองสองสองรูป
วัดวัด
<laughs> อ่าอ่าฮัลโหลหน่อยฮัลโหลหน่อย
ฮัลโหลฮัลโหล
ค่ะ จ้าสวัสดีค่ะ นี่พี่นางคนสวย นี่ค่ะ หนูจะไปลง YouTube เด้อ นี่เด้อ นี่ค่ะ
เรียวเลยคะ
เออ อันนี้อันนี้คนนี้นางงามนะคะ
เรียวเลยคะสู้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 
เนี่ยทำความสะอาดแต่เช้าเลย ขอบคุณค่ะ นี่ <laughs> อันนี้ลูกศิษย์ ลูกศิษย์ ลูกศิษย์วัดนะคะ เนี่ยคอยคอยเก็บ เก็บอาหารเก็บอะไรช่วย อ่าคุณพระคุณเจ้า นี่ค่ะ โอ้ยพระอาจารย์สาธุ <laughs> นี่ค่ะ คนเยอะเลยนะคะ โอเค จ้า คนสวย โอเค